สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน พบกับป้าเพนอีกแล้วจ้าวันนี้ป้าเพนพามาทอดปีกไก่จ้า นี่กำลังทอดเลย ทอดจักสองกระทะแล้วก็จะตำแตงด้วยจ้ะทุกคน นึกอยากกินปีกไก่ทอดกับตำแตง แล้วก็จะต้มเส้นหน่อยนึง กินสองคนแม่ลูก ไปชมกันเลยเนาะทุกคน
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับป้าเพนอีกแล้วจ้า นี่วันนี้ป้าเพนจะพามาทำกับข้าว ทอดปีกไก่กับตำแตงกินด้วยกันจ้ะทุกคน ไปชมกันเลยเนาะจ้า
นี่ค่ะ กำลังทอดปีกไก่ ตำเลย กลัวจะเผ็ด ใส่กะปิ หน่อยนึง เสียงอาจจะดังหน่อยนะจ้าทุกคน ตำบนโต๊ะนะ ขากล้องไม่ถึงข้างหลัง
เทไปเลย ใส่ผงชูรสไปเลยนี่ผงชูรส น้ำปลาร้า ใส่สองช้อนน้ำปลาร้า บีบมะนาวเลยจ้ะทุกคน เทเลย นี่จ้ะ นี่จะตะโกนเสร็จแล้วตำแตงหน่อยนึง กำลังรอ รอปีกไก่ จะหมักใส่น้ำตาลมันก็เลยจะออกไม่ไหม้หน่อยๆ
ทอดซะสองกระทะเลยเนี่ย กินสองคนทอดซะเยอะเลย เป็น สิบกว่าปีกเนี่ย เหลือง จะออกใหม่ๆทอดให้มันสุกๆ เสร็จแล้วหนึ่งกระทะ ตามมาอีกกระทะหนึ่ง หกปีกเลย ไปสองแพ็คอะ แพ็คละหกปีก นี่เหลืองอ๋อยเลย นี่ที่เสร็จแล้ว อันนี้เป็นเส้นญี่ปุ่นนะทุกคน เส้นอยู่สองห่อ เส้นสดของญี่ปุ่น เส้นมันจะออกแบบ ใหญ่ๆหน่อยๆ กินอร่อยแบบนี้ มากินแก้มตำแตง มันออกนิ่มๆเหนียวๆอร่อยดี เส้นแบบนี้ มันก็คล้ายเส้นขนมจีนนั่นแหละ แต่ว่ามันจะ ออกใหญ่ๆหน่อย เส้นอันนี้มันก็เส้นใหญ่เท่าเส้นสปาเกตตี้มันแต่ว่ามันจะออกนุ่มๆนี่เสร็จแล้วจ้าทุกคนนี่เส้นเสร็จแล้วทอดปีกไก่เสร็จแล้วตำแตงเสร็จแล้ว ป้าเพนฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ป้าเพนด้วยนะจ๊ะทุกคน ไปแล้วจ้ามากินด้วยกันนะจ๊ะทุกคน มื้อกลางวันนี้อร่อยอร่อยจ้า แซ่บสวัสดีนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย